เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน โรงเรียนน้ำพองภูริพัฒน์หรือเปล่ามัน มอเตอร์ไซค์คู่นี้ขี่มาด้วยกันตั้งไกลเลยนะครับ เขาน่ารักดีนะเขาแต่งตัว ใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรข้างหลังมอเตอร์ไซค์ ขี่มาตั้งไกลเลยนะเนี่ย อ๋อจะไปเรียนหนังสือที่ไหนไม่รู้ ถึงทางแยกอุบลรัตน์แล้วครับ แยกซ้ายก็ไปอุบลรัตน์ขวามือก็จะมี ปั๊มปตทนะครับโอ้โหขายของควันขโมงเลย นี่ก็ย้ายไปเลี้ยวไป ออกซ้ายแล้วคืออุบลรัตน์ เลยแยกไปเขื่อนอุบลรัตน์หน่อยหนึ่งก็เจอปั๊มน้ำมันพีที ปั๊มใหญ่นะครับปั๊มนี้ ผมไม่รู้ว่านอนได้หรือเปล่านะ แต่กว้างขวางอ่ะ กว้างมากเลย เลยมาหน่อยก็ ปั๊มบางจาก <laughs> ชิดกันเลย กะเอากันให้ตายเลยนะเนี่ย เข้าน้ำพองแล้วครับ ก็จะเจอสะพานแล้วครับตอนนี้ งาน ก่อสร้างสะพานสามร้อยเมตรอ่าเจอสร้างสะพานอยู่แล้ว ขับมาได้สามสิบห้ากิโลเมตรแล้วนะครับ นี่เวลาเจ็ดโมงสี่สิบสี่นาที นี่ก็น้ำพองนะครับ ลงสะพานมา อ่ะอยู่ไหนล่ะสร้างสะพานล่ะ พอถึงน้ำพอง เก่าน่าจะเป็นน้ำพองเก่านะครับ นี่ก็ตลาด ตลาดน้ำพองเก่า อันนี้เป็นถนนมิตรภาพนะครับ ศูนย์การค้า ธนาคาร อันนี้ก็สะพานข้ามลำน้ำพอง ลำน้ำพองครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ลงสะพานมาก็โรงพยาบาลน้ำพองครับ เราก็จะหาทางยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นไปนู่นเลยเนี่ยถนนไปน้ำกระนวน ไปแล้วยูเทิร์นได้แล้ว ยูเทิร์นบริเวณนี้ลำบากนะครับเพราะว่ารถเยอะ วันนี้วันอาทิตย์ แต่รถว่างนะครับถนนว่าง ค่อนข้างจะว่างมากเลย เสียอยู่ว่าเวลารถวิ่งมาทางนี้วิ่งเร็วครับ ใส่มาเต็มตีนเลย ร้อยยี่สิบเปิดไฟ ด้วย ไม่รู้จะรีบไปไหน ถนนก็ว่างๆ อายูเทิร์นกลับมาแล้วนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านหินกอง นี่บ้านหินกองครับ ข้างหน้าก็เป็นสะพานที่เราข้ามมานะครับ ต้องเข้า เลนในนะครับ ถ้าไม่เข้าในเนี่ยท่านก็จะกลับไปที่น้ำพองเหมือนเดิม ตลาดน้ำพองขอนแก่นเหมือนเดิม นี่เป็นเทศบาล เทศบาลตำบลน้ำพอง ห้องสมุดประชาชน อ่าเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ก็จะมี ตำรวจ ทางหลวง อันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตสี่นะครับ ส่วนราชการใช่ไหม มาถึงนี้ไก่ย่างเขาสวนกวางแล้วครับเพียบเลยครับอร่อยอร่อยส้มตำ นะครับตรงนี้คือเราถนนที่เราจะไป